สวัสดีค่ะ วันนี้ JuthaChanel ก็จะพาทุกท่านมาดูมะละกอดกๆแล้วก็ดูสวนบวบกันนะคะ เชิญชมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะมะละกอดกมากเลยนะคะนี่ค่ะโอ้มะละกอแขกดำนะคะ นี่มันจะล้มคุณตาก็เลยต้องทำไม้ไม่ให้มันล้มค่ะ
มะเขือมะโอ้มะละกออย่างดกเลยเนาะนี่
นี่ค่ะดกมากเลยนะคะกำลังออกดอกค่ะนั่นแหละค่ะดกมากเลยค่ะมะละกอคุณตาอันนี้คุณตาใช้ปุ๋ยคอกนะคะนี่ค่ะมะละกอดกๆค่ะมะละกอแขกดำนะคะนี่ค่ะดกๆมากเลยค่ะลูกจะทอนทอนทอนกันมาค่ะนี่ค่ะลูกสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะธรรมชาตินะคะค่ะเราจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะมะละกอดกๆทีนี้เราก็จะไปดูบวบค่ะนี่ค่ะนี่ก็เป็นสวนบวบนะคะนี่ค่ะยอดก็จะหวานมากเลยค่ะนี่ค่ะบวบก็กำลังออกลูกนะคะนี่ค่ะบวบเต็มเลยนะคะนี่ค่ะยอดของบวบนี่ก็จะหวานมากเลยค่ะสวนบวบนี่ค่ะเต็มเลยค่ะสวนบวบทีนี้มันก็จะออกลูกนี่ค่ะลูกก็จะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเรียกว่าบวบหอมนะคะเนี่ยค่ะก็จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็จะหวานมากเลยค่ะนี่ค่ะสวนบวบสวยมากเลยนะคะบวบหอมนะคะอันนี้ค่ะต่อจากสวนบวบเราก็จะพาทุกท่านไปดูแปลงผักบุ้งกันนะคะนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะนี่ดอกของบวบค่ะก็จะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะดอกของเขาชมชมสวนบวบกันนะคะเนี่ยค่ะบวบดกๆนะคะถ้ามันมันเป็นดอกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลูกนะคะนี่ค่ะพอเป็นดอกเสร็จแล้วก็จะเป็นลูกให้เราได้กินค่ะเนี่ยค่ะดอกมันอยู่ข้างๆนะคะอยู่ข้างๆของของเถามันค่ะ ก็จะเป็นมะเขือแซมนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู สวนผักบุ้งกันนะคะ แปลงผักบุ้งกันค่ะ นี่ค่ะ มายาวถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกของมันก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ยอดของมัน มันก็จะออกลูกเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ดอกของมัน สวยมากเลยค่ะ ยอดของมันก็จะหวานมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะซื้อของคุณตาไปกินละ นี่ก็มะเขือ ต้นขนาดนี้ก็ออกลูกดกๆเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นสวนกะเพราค่ะ นี่ค่ะ กะเพราก็ออกลูกเต็มเลยนะคะ กะเพราก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ สวนกะเพรา นอกจากกะเพราแล้วก็จะมีผักชีลาวนะคะ มีผักชีลาว ผักชีลาวก็จะเป็นผักชีไทยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นปลอดสารพิษ นี่ก็ดอกของเขาค่ะ มีกะเพราแดงด้วยนะคะ แล้วก็กะเพราเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราเขียวนะคะ นี่ค่ะ ก็มีผีเสื้อมา มาบินเล่นค่ะ นี่ค่ะ กะเพราก็จะสวยมากนะคะ อันนี้น้ำก็จะสะอาดมากเลยนะคะ น้ำนี้สำหรับรดผักค่ะ นี่ค่ะ น้ำรดผักนะคะ เป็นบ่อรดผักค่ะ เป็นแบบธรรมชาตินะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลง ผักบุ้งค่ะ ตากับคุณยายก็จะปลูกแปลงผักบุ้งนะคะ ค่ะ ส่วนแปลงผักบุ้งนี้ก็จะแซมด้วยหัวหอมนะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมเป็นส่วนผสมนะคะ นี่ค่ะ ชมสวนกันนะคะ วันนี้ค่ะ พักผ่อนผ่อน พักผ่อน กันมาชมสวนกันนะคะ เถียงนาน้อยที่คุณตาคุณยายเอาปุ๋ยพักไว้นะคะ นี่ค่ะ มีปุ๋ยคอกที่คุณตา เอาไว้ ใส่ผักค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ทำมาจาก ขี้วัวค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่าน ก่อนจากกันวันนี้ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พาส่องมะละกอ สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ใหญ่เท่าหน้าคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ มีกลิ่นมะละกอนี่มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อยู่ใกล้ดอกมันแล้วนะ นะคะ หอมมาเลย <laughs> มันเป็นธรรมชาตินะคะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะ ลูกโตๆเท่าหน้าคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ หอมมะละกอกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ให้ชมวิวต่อค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศตามสวนนะคะนี่ค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ชมบรรยากาศต่ออีกสักหน่อยนะคะ ค่ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศก็จะดีมากเลยนะคะ ค่ะ บรรยากาศภายในสวนนะคะ นี่ก็จะเป็นเถียงนาค่ะ อากาศดีมากเลย ธรรมชาติมากเลยนะคะ สวนผัก สวนผักในป่าคอนกรีตค่ะ นี่ค่ะ ในบริเวณ หนึ่งร้อยตารางวานะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย